มูลวัวก้อนแข็งอย่างนี้นะครับนำไปเร่งกองปุ๋ยหมักก็ให้ผลช้าเพราะไม่ทั่วถึง จึงต้องนำไปผ่านกระบวนการทำให้เปื่อยยุ่ยซะก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ครูทำให้ดูไปแล้วนะครับ ว่ากระบวนการทำให้ ปุ๋ยหรือมูลวัวก้อนแข็งๆแบบนี้มันเปื่อยยุ่ยนั้นทำอย่างไรนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนที่เหลือจากการที่ครูนำไปทำให้เปื่อยยุ่ยไปแล้วนะครับ วันนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยสูตรเร่งด่วนจากมูลวัวแข็งๆนะครับ คืนเดียวใช้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็นอกจากมูลวัวที่เห็นนี้แล้วนะครับ จะเป็นมูลวัวแห้งเป็นก้อนๆแบบนี้ หรือจะเป็นมูลวัวป่นก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งนั้น เราจะใช้ในปริมาณ 1 ส่วนต่อน้ำ10 ส่วนนะครับตรงนี้ก็ประมาณสัก 2 ลิตรได้เนาะนำ ผ้ามุ้งอย่างนี้นะครับ เอามา ห่อนะเดี๋ยวเราเทเลย นะมันก็จะมีส่วนที่ทั้งป่นทั้งเป็นก้อนอยู่นะครับ ก็เอามาห่อนะห่อก็โดยใช้ จับมุมรวบขึ้นมาเนาะ ผ้ามุ้งอย่างนี้เพื่อนๆบางท่านก็บอกว่าซื้อที่ไหนซื้อตามร้านขายอุปกรณ์เกษตรทั่วไปนะมีครับ จับห่ออย่างนี้นะครับ เชือกมัด เชือกมัดปากไว้อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ห่อมูลวัวประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ2ลิตรดังนั้นเราจะใช้น้ำเรา 20 ลิตรนะครับเราก็เตรียมถังน้ำเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องยก ถังขึ้นข้างบน ถังน้ำเนี่ยจะใช้ขนาด เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อาจจะลดทอนส่วนไปเหลือสัก10 ลิตรก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะมีถังขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เรา 20 ลิตรก็จะใช้น้ำบรรจุขวด แบบนี้ บรรจุ 6 ลิตร 3 ขวดแต่อีกนิดนึงนะฮะก็กะประมาณเอาจะมากน้อยก็แล้วแต่นะครับ มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัว นะ ซึ่งบางท่านอาจจะใช้วิธีประมาณเอาก็ได้นะ 20 ลิตรประมาณไหน อันนี้ 3 ขวดแล้วก็เป็น 18 ลิตรนี่อีกประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้ตายตัวสักเท่าไหร่ ใช้น้ำ 20 ลิตรต่อ มูลวัว ประมาณ 2 ลิตร เสร็จแล้วเราก็นำมูลวัวลงไปแช่นะครับ แต่ก่อนที่จะแช่เราต้องคำนึงถึงกลิ่นด้วยนะครับ วิธีการที่ครูจะมาแนะนำเรื่องของการ ลดกลิ่นหรือกำจัดกลิ่นของมูลวัวในวันนี้มีวิธีอย่างนี้ครับ ไปดูทางนู้นอย่าเพิ่งแช่ นี่ครับ ตัวดีเลยตัวนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะช่วยเรื่องของการลดกลิ่นของมูลวัวได้เป็นอย่างดีนะครับใส่เข้าไปแค่ไหน ใส่เข้าไปเลยครับมีเท่าไหร่ใส่เข้าไปเท่านั้นมีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อยตอนนี้ครูกะประมาณสัก400 มิลลิลิตรนะครับประมาณเนี่ยก็ใช้เวลาเทประมาณแค่นี้พอแล้วนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับอ่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสร็จแล้วเราจึงนำมูลวัวเนี่ยลงไปแช่นะครับ เอาลงไปแช่เลยนะครับ แช่ลงไปเลย ซึ่งถ้าจะให้ดีเนี่ยหาก้อนหินมาถ่วงซะหน่อยก็ได้นะครับแต่ทีนี้ของครูแช่ไปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจมก็ไม่เป็นไรทีนี้บางท่านบอกว่าไม่มีผ้ามุ้งจะทำยังไงถ้าไม่มีผ้ามุ้งก็ มีวิธีหนึ่งก็คือเอามูลวัวใส่เข้าไปได้เลยแต่ปัญหามันจะยากตามมาภายหลังก็คือ เวลาที่เราจะเอาน้ำมูลวัวเนี่ยไปใช้มันจะติดเศษ มูลวัว เวลาเราจะใช้ในการ รดราดนะครับใส่บัวก็จะอุดตันอยู่ในร่องบัวดังนั้นเนี่ยวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ แนะนำนะครับแนะนำให้ นำซื้อผ้ามุ้งมาสักเม็ดนึงก็พอแล้วนะ แช่เข้าไปทีนี้ก็เอาฝามาปิด อันนี้ฝาไม่มีเดี๋ยวแก้ปัญหาทำนี้แล้วกัน <laughs> เอาถุง มูลวัวนี่แหละที่ซื้อมาเนี่ยมาปิดแทนนะครับ ปิดไว้อย่างเงี้ย1 คืน นะ โอเคไม่ใช่แค่นี้นะ <laughs> กูมีอุปกรณ์ที่จะรัดมันให้มันอยู่ นี่ครับก็คือฝามันนั่นแหละ รัดเอาไว้ปิดเอาไว้เพื่อป้องกันแมลงนะครับไปไข่โอเคเนี่ยเรียบร้อยแล้วสบายมากนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับพรุ่งนี้ค่อยมาดูผลกันพรุ่งนี้ใช้ได้เลยนะครับ ยกไม่ไหวใช้เครื่องทุ่นแรง พรุ่งนี้มาเปิดดูกันครับ โอเคครับ มาลองมาเปิดดูกันว่าสีของ น้ำหมักมูลวัวไม่ใช่น้ำหมักน้ำมูลวัวดีกว่านะอย่าใช้คำว่าหมักเลย น้ำมูลวัวเป็นอย่างไร โอ้ถ้าอย่างนี้คงมองไม่เห็นนะครับเอาไปใกล้หน่อยก็อาจจะยังไม่เห็นอยู่ดีแหละ เนาะเพราะว่ามันก็ มาก็ค่อนข้างมืดแล้ว เรามาตักดู นี่ครับ สีออกมาประมาณนี้ กลิ่นจะเป็นกลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสียมากกว่านะครับมากกว่ากลิ่นของมูลวัวซึ่งเมื่อก่อนครูเคยทำมาเนี่ยเป็นกลิ่นของมูลวัวเหม็นมากแต่ตอนนี้เป็นกลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชัดเจนเลยนะครับส่วนเห็นสีที่ออกมาสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ในส่วนนี้จะเป็นมี ธาตุอาหารนะครับครบถ้วนนะครับ NPK ก็จะมีไนโตรเจนอยู่ 1 กว่าๆกับโพแทสเซียมปริมาณใกล้เคียงกันส่วนฟอสฟอรัสนั้นจะมีไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับนั้นเวลาบำรุงก็คือจะใช้ในการบำรุงใบเสียมากกว่านะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยข้อมูลของแต่ละสำนักในการตรวจวัดหาค่าธาตุอาหารใน สารละลายเนี่ยแต่ละสำนักก็ไม่เท่ากันนะครับสำนักวิชาการเกษตรแต่ละจังหวัดเนื่องจากว่ามีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่นอายุของมูลวัว อายุของวัว อาหารประเภทอาหารที่วัวได้รับแล้วก็อื่น ๆ นะครับยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกมากมายที่ทำให้ค่าเหล่านี้ ไม่เท่ากัน แต่มันเหมือนกันอยู่อย่างคือธาตุไนโตรเจนกับโพแทสเซียมนั้นสูงใกล้เคียงกันนะครับก็เวลาใช้เนี่ยก็ใช้ปริมาณนี้ประมาณ100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับหรือในช่วงต้นๆเนี่ยใช้ประมาณนี้ก่อนพอช่วงปลายๆอาจจะน้อยกว่านี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากความเป็นกรดของ น้ำมูลวัวเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ กับน้ำ10 ลิตรนะครับแค่นี้พอแล้วนะครับแล้วก็ไปราดรดบริเวณรอบโคนต้นนะช่วงแรกเนี่ยมันยังไม่เป็นกรดเข้มข้นเท่าไหร่ ก็ใช้ รดไปเลยนะครับ รอบทรงพุ่มต้นไม้ที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลนะครับอันนี้ไม้ผลยังเล็กอยู่ก็ลดราดไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ สัปดาห์ละครั้งถึงเดือนละครั้งก็แล้วแต่สภาพของต้นไม้เราว่าดูว่าใบมันเหลืองหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ช่วยเรื่องของโรคใบเหลืองได้ดีทีเดียวนะครับแต่ข้อสำคัญตัวน้ำมูลวัวเนี่ยเวลาใช้อย่าใช้ตามความรู้สึกนะครับว่า มันน้อยเกินไปนะครับต้องใช้ตามเกณฑ์ที่ ครูบาอาจารย์เขาให้ไว้ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ส่งผลเสียกับใบได้เช่นกันเพราะว่าการสะสมของไนโตรเจนมากขึ้นก็ทำให้ใบเหลืองได้เช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราลองมาดู ความเข้มข้นของน้ำมูลวัววันที่2นะครับว่า มันจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมไหม เหตุที่ครูสามารถนั่งใกล้ๆตรงนี้เพราะครูเชื่อมั่นว่ามันไม่มีกลิ่นนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ากลิ่นที่มันชัดเจนก็คือกลิ่นของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ๋อนี่ครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆจำสีได้ไหม ครับ ไม่รู้จำสีได้ไหมว่ามันสีมันเข้มขึ้นไหมแต่ครูว่ามันเข้มขึ้นนะครับ อย่างเนี้ยสามารถนำไปใช้ได้นะครับจำได้ไหมปริมาณการใช้ นะครับประมาณนี้ประมาณ100 ซีซีถึง200 ซีซีก็ได้ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ลด วันละครั้งลดราดไปทางใบได้เลยนะครับอันนี้แนะนำให้ใช้ให้หมดภายใน7 วัน นะครับแนะนำให้ใช้หมดภายใน7 วันเพราะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดสูงขึ้นนะครับ มันจะมีความเป็นกรดสูงขึ้นแล้วก็เราควรจะลดปริมาณการใช้ลงอีกนะครับสามารถช่วง7 วันแรกเนี่ยสามารถราดรดได้ทุกวันนะครับราดรดไปในแปลงผักแปลงต้นไม้หรือไม้พุ่มไม้ใหญ่ของเราเนี่ยสามารถราดรดได้ทุกวันตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นปุ๋ยสูตรเร่งด่วนในการแก้ปัญหาโรคใบเหลืองของพืชได้นะครับก็ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ